ในข้อ 34 เนี่ยต้องมีการวาดรูป เขาบอกว่าเนินแห่งหนึ่งเนี่ยสูงกว่าแนวราบแนวระนาบก็คือแนวราบอันเดียวกันนะเนินแห่งหนึ่งสูงกว่าแนวราบ 3,300 ฟุต เนินแห่งหนึ่งสูงกว่าแนวราบ 3,300 ฟุตอ่ะพี่วาดรูปนะตามพี่ก็ได้เนินแห่งนี้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วอันนี้มันคือแนวราบแล้วเขาบอกว่าไอ้เนินแห่งเนี้ยสูงเท่าไหร่นะ 3,300 ฟุตประมาณนี้ประมาณนี้ ยาวไปหน่อยเว้ยอ่ะประมาณนี้ ตรงเนี้ย 3,300 ฟุต 3,300 ฟุต และหลังจากนั้นบอกว่าอ๋อจากจุด A อยู่แนวระนาบนี้ก็คือไอ้จุด A อ่ะอยู่บนแนวราบตรงไหนก็ได้พี่ประมาณนะพี่ก็ตีเส้นไปด้วยอ่ะปึ๊บอ่านตามมันจุด A ก็ประมาณ แล้วเขาบอกว่าจากจุด A นี่แหละสังเกตเป็นมุมยกขึ้นมุมยกขึ้นก็คือมุมเงยอ่ะเหมือนเราแหงนหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นอ่ะเป็นมุมเงยมองไปยังยอดเนินอ่ะ60 องศาแสดงว่าจากจุด A เนี่ยเงยหน้าขึ้นแล้ววัดมุมได้60 องศา หลังจากนั้นเขาก็ยังสนใจจากจุด A เขาบอกว่าไอ้จากจุด A อ่ะปล่อยลูกบอลลูนเป็นการปล่อยลูกบอลลูนจากจุด A เอางี้นะ วาดรูปบอลลูนวาดยังไงดีวะกูอ่ะประมาณนี้เปิบแป๊บหนึ่งนะทำการปล่อยลูกบอลลูนเป็น feel ประมาณนี้ feel ไอติมอ่ะปะวะเนี่ยคือปล่อยลูกบอลลูนมองไปลูกบอลลูนแล้วกันทำการปล่อย ทีนี้ถ้าพูดถึงโยงไปฟิสิกส์นิดหนึ่งนะคำว่าปล่อยเนี่ยคือความเร็วต้นเป็นศูนย์ใช่ไหมใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดนะคำว่าปล่อยเนี่ยความเร็วต้นเป็นศูนย์ก็คือ u เป็นศูนย์แล้วเขาบอกว่าปล่อยเนี่ยไปแนวดิ่งแสดงว่าไม่มีแบบซ้ายขวามันสนใจเฉพาะแนวดิ่งปล่อยขึ้นไปในแนวดิ่ง ขึ้นไปอย่างงี้ปึ๊บลักษณะ แล้วก็บอกต่ออีกว่าด้วยความเร็วสม่ำเสมอเฮ้ยแสดงว่าถ้าแบบความเร็วสม่ำเสมออ่ะมันไม่มีความเร่งถูกไหมความเร่งเป็นศูนย์คำว่าความเร็วสม่ำเสมอในทางฟิสิกส์เนี่ยความเร่งเป็นศูนย์ความเร่งก็คือ a เป็นศูนย์แสดงว่า u เป็นศูนย์ความเร็วต้นใช่ไหมความเร็วต้นเป็นศูนย์ความเร่งเป็นศูนย์มันก็ต้องเป็นสูตรในทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับ SVT อ่ะใช่ไหมมันก็จะมีสูตรเดียว S เท่ากับ VT V เท่ากับ S ส่วน T แม่งแปลงไปแปลงมาอันเดียวกันงั้นพี่เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันจะโยงไปสูตรนั้นแน่ๆมัน U เป็นศูนย์ A เป็นศูนย์มันไม่ได้ใช้ไงเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมึงต้องเกี่ยวข้องกับไอ้3อันเนี้ย VST อ่ะเราก็เขียนเลยว่า V เท่ากับ S ส่วน T เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวว่ากันเขาก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อบอลลูนเนี่ยมันลอยขึ้นไปได้5นาทีอ่ะเมื่อบอลลูนลอยขึ้นไปได้5นาทีก็5นาทีคือเวลาเขาให้เวลามาแล้วเวลาคือตัวแปร t ใช่ไหมเป็น5นาทีเนี่ยปล่อยขึ้นมา5นาที และก็บอกว่าพอลอยขึ้นมาแล้วสมมติช่วงนี้นะสมมติช่วงเนี้ยให้แม่งลอยขึ้นมา5นาทีเนี่ยลอยขึ้นมาได้ระยะประมาณเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าคนที่อยู่ในบอลลูนอ่ะ ทำการวัดมุมไปยังยอดเนินอ่ะพบว่าเป็นมุมเงย30องศา ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็คือคนแม่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็วัดไปยังยอดเนินที่เดิมอีก แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่มุม60แล้วมันวัดได้30องศา โอเคแต่ว่าเวลาเราจะเทียบมุม30องศามันต้องมีแนวราบแนวระดับเราก็ตีเส้นให้มันปื๊บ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 ตรงนี้ ก็30องศา สุดท้ายสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามว่าไอ้บอลลูนเนี่ยมันลอยด้วยความเร็วกี่ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วก็ให้แบบข้อมูลมาเพิ่มว่า1ไมล์เท่ากับเท่านั้นฟุตก็เดี๋ยวว่ากันสุดท้ายไม่หาความเร็วซึ่งความเร็วในที่นี้เนี่ยพี่เลยรู้แล้วอ๋อมึงคือ v สุดท้ายเนี่ยมันคือหาว่า v เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งตอนเนี้ย t แม่งให้มาแล้วเป็น5นาที เพราะฉะนั้นเป้าหมายอ่ะเราต้องหา s ที่เป็นระยะทาง ระยะทางคือตรงนี้ นี่คือระยะ s ว่าเฮ้ยมึงลอยขึ้นกี่ฟุตกี่ไมล์เดี๋ยวแม่งก็ว่ากันหน่วยเดี๋ยวแม่งว่ากันนะมึงลอยขึ้นเท่าไหร่ กูอยากได้ระยะตรงนี้ ว่าลอยขึ้นเท่าไหร่ ทันไหม ทีนี้ถ้าถามว่าพี่ไอระยะ s เนี่ยแม่งหายังไงวะหลักการคือแบบนี้ คือเราต้องสังเกตว่าซ้ายกับขวาแม่งสมมาตรถ้าซ้ายสูง s ยาว s ด้านขวาดุนเนี่ย ก็ต้องสูง s ด้วย ตรงนี้เราหาใช่ไหม หลักการคือแบบนี้ คือถ้าจะให้พูดถึงลำดับที่ไปที่มาแบบสรุปภาพรวมอ่ะเราก็อาจจะแบบโหพี่มันอาจจะดูงงๆวุ่นวายใช่ไหมหลักการคือแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามองลักษณะโจทย์แล้วเราแบบเฮ้ยพี่ มันยังมองไม่เห็นปลายทางเรายังแบบมองไม่รู้ปลายทางไม่จะจบยังไง ซึ่งหลายๆข้อพี่ก็มองไม่ออกมันจะเป็นแบบนั้นแต่เราจะเริ่มมองออกหรือทำได้ก็ต่อเมื่อเราแบบกูรู้อะไรกูแทนก่อนกูรู้อะไรกูทำอย่างนั้นก่อนกูนึกสูตรอะไรได้กูรู้มุมกูรู้นั้นทำไปก่อนเดี๋ยวแม่งจะเจอปลายทางเองแต่แบบถ้าเกิดว่าพี่ไม่ยอมทำอะไรเลยพี่มัวแต่คิดว่ากูจะไปหา S ยังไงไม่ออกรู้อะไรได้ทำไปก่อนมองอะไรได้ทำไปก่อนอย่างพี่เงี้ยสมมตินะ S เฮ้ยตอนทำพี่ไม่รู้ว่ามาอย่างไงแต่พี่รู้แล้วว่ากูต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างไม่งั้นแบบมันจะทำไม่ได้แน่ๆที่พี่เริ่มได้ก็คือพี่สังเกตแล้วว่ามึงมีมุม60กับมีมุม30แล้วพี่ก็สังเกตแล้วว่าเฮ้ยพอแม่งมีมุมมาเกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องใช้ตรีโกณซึ่งในทางโจทย์ปัญหามันต้องใช้ค่าแทนเป็นหลักอยู่แล้วอะถูกไหมไอเนี่ย สามเหลี่ยม60สามเหลี่ยมมุม30อ่ะซึ่งมันจะไม่มีทางใช้ด้านฉากมันไม่ได้ให้มาไม่เกี่ยวข้องแล้วพี่ก็เลยมองแล้วว่าเฮ้ยถ้ากูจะใช้ค่า tan นะเอามุม60ก่อนแล้วกันเพราะว่าอะไรกูรู้ข้อมูลครบกูรู้ 3,300 ถ้าไปมุม30ขี้แตก แทนนะแทนอะไรไม่ได้เลยทันไหมงั้นเราต้องมามุม60แต่ว่าพอเรารู้ด้านข้ามมันเนี่ยพอมันจะใช้ค่า tan อ่ะมันต้องรู้ด้านชิด เราก็เลยเป็นการสมมุติด้านชิดเพิ่มขึ้นมา ให้ชื่อ x แล้วกัน เพราะฉะนั้นในสามเหลี่ยมที่เป็นมุม60พี่ตีเงี้ยนะ เราก็ตั้งต้นแบบพี่เลยเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมุม60เราก็ต้องตั้งต้นเลยว่า tan 60มันก็จะเป็นข้ามชิดข้ามคือ3 3 3 3 3 0 0ชิดก็คือ x ซึ่ง tan 60ถ้าใครจำได้เนี่ยมันก็จะเป็นรูท3เท่ากับ3300หารด้วย x ก็เอา x ขึ้นไปคูณเราต้องการหาต้องย้ายหา x ไงต้องการหา x ไง x ขึ้นไปคูณรูท3รูท3ลงมาสลับที่กันไม่รู้แหละ x แม่งหาทำไมกูหาไว้ก่อนก็มันติดค่า x อ่ะใช่ไหมอย่างที่พี่บอกว่า มันจะยังมองปลายทางไม่ออกมันต้องทำไปก่อนอ่ะเดี๋ยวแม่งเจอเอง x ไปคูณรูท3รูท3ย้ายลงมาเป็น 3,300 หารด้วยรูท3หลายคนอาจจะเถียงหลายคนอาจจะมองว่าพี่ แล้วมึงจะหา x มาทำไมวะ ซึ่งถ้าเราดูสามเหลี่ยมมุม60กับ30อ่ะสิ่งที่แม่งเกี่ยวเนื่องก็คือ x เพราะ x แม่งคือฐานอะฐานล่างฐานบนมันสมมาตรกันต้องยาวเท่ากันอะแสดงว่าไอ้ฐานบนตรงเนี้ยมึงก็ต้อง x อยู่แล้ว ถูกไหม ซึ่งพอมึงเป็น x กูรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วกูหามาแล้วเมื่อกี้อะหลังจากนั้นพอเรามามองในสามเหลี่ยมมุม30อะมันจะเป็นรูปสีม่วง แต่ว่ามันก็ยังต้องใช้ค่าแทนเราไม่รู้ด้านข้ามใช่ไหมก็ y แล้วกัน เราก็ไปเข้าสามเหลี่ยมมุม30เลย มันก็จะเป็นแทน30ได้ข้ามชิด y ส่วน x ใช่ไหมข้ามชิดแทน30เนี่ยมันจะกลายเป็น1ส่วนรูท3ถ้าใครจำได้นะ1ส่วนรูท3แล้วทีนี้ x หารอยู่เราก็ย้ายขึ้นมาคูณเท่ากับ y ซึ่ง x เท่าไหร่ก็ เอามาแทน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น1ส่วนรูท3คูณกับ x x คือ 3,300 ตามด้วยรูท3เราก็จะได้ระยะส่วนสูง y ออกมาที่เป็นมุม30ทีนี้รูท3กับรูท3คูณกันนะมันจะต้องได้3แล้ว3ด้านล่างอ่ะไปตัดกับ 3,300 ได้3 1 3 3 1 3 3 1 3ตัด0ได้0ตัด0ได้0แสดงว่า y ที่ได้เนี่ยมันจะเป็น 1,100 ทันพี่ไหม y ที่ได้อะมันจะเป็น 1,100 แล้วพอเราไปดูตามรูปอ่ะ y คืออันไหน y คือระยะเนี่ย นี่คือระยะ y เป็น 1,100 และเป้าหมายของเราอ่ะกูอยากได้ระยะ s เพราะกูจะไปเข้าสูตรระยะ s คือตรงนี้ ทันไหมเพราะฉะนั้นทั้งดุ้นอ่ะมันต้องรวมกันได้ 3,300 อ่ะก็ทั้งดุ้นแม่งมันคือ 3,300 อ่ะถ้าเราอยากได้ด้านล่างอ่ะ 3,300 ตั้ง เอาไอ้ 1,000 กว่าเนี่ยไปลบมันก็จะได้ระยะด้านล่างเราก็เลยเอาไอ้ 3,300 ตั้ง แล้วก็ไปลบกับ 1,100 สิ่งที่ได้เนี่ยมันจะเหลือ 22 ก็คือ 2,200 เพราะฉะนั้นไอระยะแนวตั้งระยะ S อ่ะที่เราอยากได้แม่งคือระยะบอลลูนอ่ะที่แม่งปล่อยบอลลูนอ่ะ 2,200 หน่วยแม่งจำไม่ได้เลยฟุตหรือเปล่า สักอย่างหนึ่งอ่ะหน่วยเป็นฟุตใช่ 2,200 ฟุต เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็วาร์ปมาในสูตรฟิสิกส์ v เท่ากับ s ส่วน t แหละเราก็วาร์ปมาเลยนะ v เท่ากับ s ส่วน t ตอนนี้ที่เราได้อะ s ลืมแล้ว 2,200 ฟุต แล้ว t ที่เป็นเวลาคือ 5 นาที แต่ประเด็นก็คือความวุ่นวายของข้อนี้ยังไม่จบคือเราต้องไปดูหน่วยเพราะว่าเขาไม่ได้ถามฟุตต่อนาทีถ้าเราไปหาเขาเรียกความเร็วใช่ไหมตอนนี้มันจะเป็นฟุตต่อนาทีซึ่งมันไม่ใช่ซึ่งที่ choice มันเป็นไมล์ต่อชั่วโมงแสดงว่าเราจะต้องไปเทียบหน่วยให้มันเป็นไมล์ต่อชั่วโมงเอาอันนี้ก่อน ตามที่เขากำหนด เขาบอกว่า1ไมล์เนี่ยมันเป็น5280ฟุตเพราะฉะนั้นเราจะทำการแปลงหน่วยฟุตใช่ไหมให้มันเป็นไมล์ใช่ไหมก็บัญญัติไตรยางศ์เราก็ไปเทียบพี่ขี้เกียจเล่นดูนะเราก็ไปเทียบว่า 5,280 ฟุต เท่ากับ1ไมล์ แต่ข้อนี้เราต้องการเปลี่ยน 2,200 ฟุต ว่าได้กี่ไมล์ก็ 2,200 ไปคูณ1แล้วเอา 5,000 กว่าไปหารก็จะเป็น 2,200 ตั้ง แล้วหารด้วย 5280 ตัดเลขรัวๆ0ตัดกัน แม่2คิดอะไรไม่ออกแม่2 2 1 2 2 1 2 2ตัด0ได้0 2 2 4 2 6 12 2 4 8อ่ะแม่11พี่มองแล้วแม่11 11 1 11 11ตัด0ได้0 11 2 22เหลือ4 11 4 4 4ตอนนี้เราจะได้10ส่วน24แล้วพี่ก็มองว่าแม่2ได้อีกดุ้นได้อีกล็อตหนึ่ง2 5 10 2ไปตัด24เหลือ12เราก็จะได้5ส่วน12อันนี้หน่วยเป็นไมล์ หน่วยมีเสียงทำไมพี่หน่วยเป็นไมล์ อ่ะหน่วยเป็นไมล์เอาประมาณนี้ก่อนอันนี้ได้ระยะ s มาแล้ว หลังจากนั้นก็คือ t เนี่ยเราจะต้องแปลงเป็นชั่วโมง เราก็ไปเทียบว่าตอนนี้หน่วยมันเป็นนาที เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าเฮ้ยตอนนี้60นาทีอะ เรารู้แล้วว่ามึงคือ1ชั่วโมง เขียนไม่สวยแล้วมึงคือ1ชั่วโมง แต่ว่าของเราคือ5นาทีอยากรู้ว่าแม่งเป็นกี่ชั่วโมง5ไปคูณ1 60ไปหารก็จะกลายเป็น5ส่วน60ซึ่งสิ่งที่ตัดนะพี่ว่า5ไปตัดได้เลย5 12 5 60อ่ะ5ไปตัด60อ่ะได้12เพราะฉะนั้นมึงจะเป็น1ส่วน12ชั่วโมง แสดงว่าเราก็เอา s กับ t มารวมร่างกันซึ่งไอ้ s เนี่ยมันเป็น5ส่วน12 ส่วน t มันเป็น1ส่วน12 ซึ่งข่าวดีคือ 12 กับ 12 อ่ะโชกกันได้ มันก็จะเหลือ5ส่วน1ซึ่ง5ส่วน1ก็คือ5นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบความเร็วเป็น 5 ไมล์ต่อชั่วโมง ก็ตรงกับช้อยที่ 3 โคตรดีสำหรับพี่นะ โคตรของโคตรดีข้อนี้ชอบมาก